สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับ LEO Top Talk by
Siamsport เออ
โอ้ คือเฉพาะไอ้ช่วงเปิดรายการเนี่ยแม่งกินพลังงานกูไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
stamina หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับอ่าสวัสดีแฟนๆที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับเก้าโมงเช้าหลายคนอาจจะแบบโอ้โหอยู่ระหว่างกันเวลาเร่งรีบเลยกำลังขับรถจะไปทำงานขับรถไปส่งลงส่งลูกเฮ้ยโรงเรียนเข้าแล้วนี่
เออ ครับ อืม ครับ
เอออาจจะขับกลับบ้านหลังจากที่ไปส่งลูกเสร็จแล้วเปิดเปิดในรถนี่แหละดูเรานะครับแต่ว่าฟังแต่เสียงก็ได้ใครที่ขับรถอยู่
อ่า คือพูดง่ายๆสละ
เออ
สี่จี มาดูเราดีกว่าเออ
เออ <laughs> นะครับอ่ะมาติดตามกันวันนี้มีเรื่องราวของหนึ่งในกุนซือหรือว่าผู้จัดการทีมที่ช่วงชีวิตเปลี่ยนผัน
ครับ คือต้องเลยต้องบอกเลยว่า
<laughs>
พลิกแล้ว
เออ
แล้วก็พลิกอีก
ครับ
นั่นก็คือใครครับ
โลโปตกีเอ้ย
ที่ โอ้
โลโปตกูเอ้ยโลเปเตกี
โอ้ กล้ากล้าเล่นนะเนี่ยมุกนี้
ห้าบาทสิบบาทให้แฟนๆตื่นขึ้นมาด่าหน่อย
<laughs> เราต้องออกเสียงแบบเป็น accent หน่อย
เออ
จูเรนโลเปเตกิ
นี่
เอ๊
นี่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 
โถ
เออเออ อันนี้อันนี้เป็นธงอันนี้เคยเป็นอดีตธง
นี่ไง อดีตธง
ของเขา
อ๋อ
<laughs> แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วต้องต้องเป็นสีขาวไม่มีไม่มี
อันนี้เปลี่ยน นี่ผมก็มีผมรู้จักรู้จักพวกใจยุบอะไรไหม
เออเออเออ
เหมือนเหมือนไหมเหมือนไหมสะพาย
<laughs> ต้องพาดแบบนี้ใช่ไหม
ข้างเดียวข้างเดียวเอ
เออนะครับ
อ
ยูเลนโลเปเตกลีต้องบอกว่าเป็นอดีตโค้ชของทีมชาติสเปน
ครับ คือแบบเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งต่อสัญญากับทีมชาติสเปนไป
ใช่แล้วชีวิตแบบพลิกผันในช่วงค่ำคืน
เออ
ค่ำคืนเดียวเลยนะ
ครับ
บินไปมอสโกกับทีมชาติสเปน
อ่าฮะ
แล้ววันต่อมากูต้องบินกลับละ
เออคือต้องบอกว่าเคสเนี้ย
เออ
ถ้าเอาจริงๆนะผมมองแบบเป็นกลางเลยนะ
อืม
ผมว่าผมเห็นใจทางสหพันธ์ฟุตบอลสเปน
อืม
คือมันเป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่าโลเปเตกีติดต่อกับเรอัลมาดริด
อืม ครับ
แบบที่ทางผู้บริหารของสเปนรู้เรื่องทุกอย่างเป็นไปอย่างโปร่งใสก็จบแล้ว
อืม ก็จบแล้วอ่ะเออก็บอกว่าเดี๋ยวจบฟุตบอลโลกเนี่ยแม้ว่ามันจะเพิ่งต่อสัญญาไปถึงจบยูโรสองพันยี่สิบนะครับแต่ว่าก็ก็ขอหน่อยขอหน่อยเพราะว่าโหมันมันมันปฏิเสธไม่ได้สโมสรระดับเนี้ย
เออ ครับ เออ ครับ แต่อันเนี้ย เอออันนี้มันเหมือนกับไปติดต่อกันลับหลังไง
นะครับ ใช่คือหลุยส์โรเบเลสอันนี้เป็นประธานสหพันธ์ฟุตบอลสเปน
ครับ เพิ่งรับงานเลยเนี่ย
เพิ่งเข้ามารับงานเดือนพฤษภาคมแล้วรู้ไหมว่าผลงานชิ้นโบแดงหลังจากที่เข้ามารับงานเนี่ยคือการต่อสัญญากับโลเปเตกี
เออ ครับ อืม <laughs>
ถึงปี สองพันยี่สิบ นี่คือผลงานแรกอ่ะ
ครับ
เหมือนกับคุณเข้าไปทำงานที่ที่ออฟฟิศไหนสักที่หนึ่งอ่ะ
เออเออ
แล้วโอ้โหคุณเปรี้ยงป้างมากเลยผลงานคุณเป็นชิ้นโบแดงปุ๊บ
ครับ
แล้วสุดท้าย ต้นสังกัดคุณบอกว่าอ้าวคุณไปก๊อปงานเข้ามานี่
เออ
<laughs> ทั้งทั้งที่คุณภาคภูมิใจกับการต่อสัญญาครั้งนี้มาก
คือบอกว่าต่อสัญญานี่เป็นอะไรที่เท่มากเพราะโลเปเตกีตอนรอบคัดเลือกก็สุดยอดเหมือนกัน
ใช่ใช่ โอ้โหยอดเยี่ยม
พาทีมผลงานดีแต่พอ ไปเจรจาลับหลังไปคุมเรอัลมาดริดเจอเตะทิ้งเลยเป็นไงล่ะ
เออ <laughs> คือโรเบเลสประธานสหพันธ์สเปนเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้เรื่องโลเปเตกรีกับ
ครับ อ่าฮะ
เรอัลมาดริดเนี่ยห้านาที
อ่า
ก่อนที่สโมสรมาดริดจะประกาศผ่านทาง Twitter
คือมันก็ไม่เหมาะสม
จริงๆคนระดับนี้ควรจะทราบข่าวนะอย่างน้อยเนี่ยโอ้โหมันต้องรู้เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วอะว่าคุณไปตกลงกันตอนไหนไปคุยกันสัญญงสัญญารายละเอียดเป็นยังไง
ใช่ ครับครับ อืม
ระดับนี้เขาต้องทราบ
คือเอาง่ายๆครับท่านผู้ชมเคสที่แบบว่ามีการประกาศลาออกจากทีมชาติไปคุมสโมสรหลังจบทัวร์นาเมนต์เมเจอร์เนี่ย
อืม ครับ
มันเคยมีครับแต่ว่ามันเป็นเคสที่แบบว่าเราเข้าใจกันได้
ใช่ใช่
อ่ะอย่างตอนคอนเต้
เออ
เขาก็สัญญาจะหมดอยู่แล้วแล้วก็ก็เป็นการคุยมันแบบโปร่งใส
ใช่ อืม
ตอนหลุยส์เฟลิเปหลุยส์เฟลิเปสโคลารีกับทีมชาติโปรตุเกสทุกอย่างก็เคลียร์ไม่มีปัญหาอะไรแต่อันนี้คือไปไปคุยกันลับหลังไง
ครับ ใช่ อืม
ทางสหพันธ์เขาก็ไม่ชอบเดี๋ยวเอาเฮ้ยเหมือนกับว่ามาหักหลังกันแบบนี้
เออ
เออ
เหมือนกับมาหักหน้ากันน่ะ
คือแทนที่คุณจะมีสมาธิมุ่งมั่นไปที่การคุมทีมชาติสเปน
เออ เออ
คุณดันนึกถึงซานเตียโกเบนาเบลซะงั้น
เออนะครับแต่มันก็ยังมีอีกมุมหนึ่ง
เออ ครับใช่
อีกมุมหนึ่งที่เห็นใจโลเปเตกรีเพราะว่ามีสื่อไปคาดบอกว่าโลเปเตกรีเนี่ยไม่ได้อยากให้มาดริดเนี่ยประกาศยืนยันว่าได้เขาไปเป็นกุนซือเนี่ยตอนนี้
อ่าฮะอ่าฮะ อืม อ๋อ ครับอ่าฮะ
นะครับอยากให้จบฟุตบอลโลกไปก่อนแต่ว่าเมื่อวานนี้ผมคุยกับคุณลาปุย
ครับ
คุณลาปุยไปประจำการอยู่ที่สเปนมาเออนะครับแล้วเขาบอกว่าโหมาดริดเนี่ยเหมือนบ้านเลยคืออยู่ใช้ชีวิตในมาดริดซะส่วนใหญ่นะครับเขาเขาบอกให้ฟังว่าคนในมาดริดเนี่ยรู้ไหมว่าเวลามันอยากได้อะไรเนี่ย
ลาปุยใช่ อ่าฮะ อืม
มันต้องได้อย่างนั้นเลย
อยู่มาตั้งแต่กัสติย่าเนี่ย
<laughs> แล้วนี่คุณเจมส์ลาลิก้า
เออ ครับพี่เจมส์
เออคุณปุยนุ่นเล่าให้ฟังบอกว่าพี่เจมส์เนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่
ครับ
อาบน้ำอยู่แล้วมันมีช่างมาจะซ่อมอะไรในบ้านไม่รู้โทรมาหาคุณเจมส์
อ่าฮะ ครับ
บอกว่าเอ้ยเนี่ยเข้ามาในบ้านแล้วนะจะเข้ามาซ่อมมันเข้ามาแล้วอ่ะพี่เจมส์ยังไม่ได้ออกไปรับมาเลย เนี่ยคือคนมาดริด
<laughs>
คืออยากได้อะไรต้องได้เลยไง
คือกูจะซ่อมมันมีอะไรบ้างล่ะ
ก็ก็เข้ามาเลยเนี่ยแหละนะครับมันแสดงให้เห็นว่าฝ่ายที่เห็นใจโลเปเตกรีมันก็มีอยู่เหมือนกันใจจริงๆเขาอาจจะเฮ้ยเดี๋ยวจบฟุตบอลโลกก่อนค่อยประกาศ
<laughs> เออ อ่าอ่าอ่า
official ก็ได้
อ๋อ
เออเออ
สำหรับสำหรับผมนะผมให้ rate สักประมาณฝั่งสามพันสักเจ็ดสิบ
เออ
ฝั่งโลเปเตกีสักสามสิบ
ได้เลย
นะเดี๋ยวดูกันว่าสเปนจะเป็นยังไงแต่คืนนี้ฟุตบอลโลกนัดเปิดสนามนะครับท่านผู้ชมอ่า
มาแล้วคู่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
สุดยอดครับ
รัสเซียกับซาอุดิอาระเบียใครจะดูก็ดูกูไม่ดูหนึ่งคนแหละ
อ่า ผมดูดิเราทำงานเป็นสื่อกีฬา
<laughs> เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอเอาผมดูผมดู
เออต้องดูอยู่แล้ว
ผมอยากดูมากเพราะว่าตอนนี้เอ่อม
คีรับ
ครีเอทีฟเรา
อืม
นะครับเป็นมุสลิมเขาบอกว่านักเตะซาอุดิอาระเบียหลายคน
นะฮะ ครับ
นะครับอยู่ในช่วงของรอมฎอน
อ่า
รอมฎอนคือถือศีลอด
ศีลอด
เออคือรับประทานอาหารไม่ได้ตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นน่ะ
อ่า
รอจนกว่าพระอาทิตย์ตกดินถึงจะรับประทานอาหารได้
จริงๆนี่มีหลายประเภทกีฬานะอย่างนักมวยนี่มีอาเมียข่าน
ใช่ใช่เยอะ ใช่
นี่ก็เคยถือศีลอดเหมือนกันเออ
เออนะครับแล้วมันอาจจะส่งผลกระทบกับเกมนี้ไง
ครับ
นะครับก่อนหน้านี้เราเคยได้เห็นกรณีของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในรอบชิง
อืม
ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
ครับ
นะครับซาดิโอมาเน่เอมเรชานพวกนี้เป็นมุสลิมหมดแล้วก็รอมฎอนหมดเลย
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ขอเลื่อนไปก่อน
ครับ
ขอเลื่อนเหมือนกับว่าวันที่สิบเนี่ยกำหนดแล้วว่าต้องถือศีลอดนะครับแต่ว่าโมซาลาห์บอกยังแข่งอยู่
โหมันคือ
เออมันไม่ไหวจริงๆ
คือเอาง่ายๆครับ
เออ
งานด่วน
ครับ
มาก่อนงานใหญ่
ใช่นะครับขอเลื่อนไปสองวัน
เออ
นั่นหมายความว่าสมมติว่ารอมฎอนจบวันที่สามสิบแต่คุณต้องถือไปถึงวันที่สองของเดือนต่อไป
ครับ อ่า
อ่าทบไปทบไปเรื่อยๆใช่
คือเอาง่ายๆเลื่อนได้แต่ว่าต้องมีแถม
ถูกต้องถูกต้องนี่อาจจะส่งผลกระทบเพราะว่าผมเชื่อว่าในยี่สิบสามนักเตะของซาอุเนี่ยก็น่าจะมีหลายคนที่รอมฎอนอยู่ตอนนี้
เออ ครับ โอ้โหนะแล้วเจอกับเจ้าภาพรัสเซียซะด้วยแต่ว่าเอาจริงๆนะขวัญลามาเซียนะ
เออ เออ ครับ
ชาติเจ้าภาพหลายๆปีที่ผ่านมาก็ใช่ว่าจะเปิดตัวสวยเสมอไป
<laughs> เออ
นะผมไล่ย้อนให้เลยแล้วกัน
ครับ
ของตอนปี สองพันสอง เนี่ยไม่ได้เปิดด้วยเจ้าภาพเปิดด้วยแชมป์เก่า
อืม <laughs> อันนี้
ฝรั่งเศส
แย่กว่าอีก
เจอเซเนกัล
<laughs> แพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่ง
เออ
นะครับปีสองพันหกนะครับนี่เยอรมนีนะแต่ว่า
เออ ครับอันนี้เจ้าภาพแล้ว
เจ้าภาพแต่
เออ
ไอทีมที่เลือกมาเนี่ยก็ดูจะเป็นรองพอสมควรเลยแหละย้ายคอสตาริกานะครับชนะไป
ครับ อ่าฮะ โอ้โห
สี่สอง
ผมมาชอบปี สองพันหก มากเปิดตัวฟิลิปลามเล่นแบ็กซ้าย
อืม โอ้โหสุดยอดเลย
หกนาทีเลี้ยงตัดเข้าในอัดด้วยขวาตุ้มเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลย
เออ หลายคนงงนี่มึงแบ็คจริงหรือเปล่า
นี่แบ็กนะครับโอ้โห
<laughs> นะครับต่อมาปีสองพันสิบครับนี่นะครับก็อเมริกาใต้นะครับเจอกับเม็กซิโก
ครับโอ้โห เป็นปี เป็นปีที่ผมรู้สึกว่าแสบหูมากเลย
ทำไมครับ
มันมีเสียงอ่ะเสียงเสียงเขาเรียกว่าอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วที่เป็นแต่ของเขาดังๆอ่ะเออแบบมันดังมากอ่ะ
เออเออ ในสนามใช่ป่ะ มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเต่าปีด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 เออนี่แอฟริกาใต้เนี่ยเสียงคนพากย์คล้ายๆกับพวกอินเดียนะ
เออ เออ ทำไมครับทำไมครับ
go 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 go
go go go go
เออเวลายิงเข้าอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
จริงๆจริงๆเป็นแบบนี้เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
เออ เจ้าภาพไม่ชนะนะเออ
อ่ากับเม็กซิโกนะครับแล้วก็ครั้งล่าสุดครับนี่
ครับบราซิล
นะเจอกับโครเอเชีย นี่นะครับก็เป็นบราซิลชนะไป
เออ ครับ
สามประตูต่อหนึ่ง
เออวันนั้นนี่เนย์มาร์ยิงสองลูกแล้วก็ออสการ์ยิงสองลูกไม่ใช่สิยิงลูกหนึ่งเนย์มาร์สองออสการ์หนึ่ง
เออ ใช่ ใช่นะครับคือตามที่เรายึดสี่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราเอามานำเสนอเพราะว่าเราอยากจะบอกว่าเจ้าภาพเนี่ยก็ประเดิมสนามไม่ได้สวยหรูทุกครั้งไป
เออ ครับ ถูก
มันมีถึงขั้นที่เคยแพ้มาเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าสี่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีแค่ฝรั่งเศสที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นแชมป์เก่าไงแชมป์เก่านะครับแต่แพ้
เออ แชมป์เก่า คือต้องบอกงี้เลยขวัญลามาเซีย
ครับ
สี่ครั้งหลังสุดมันมีเอกลักษณ์แตกต่างกัน
อืม
ตอน สองพันสอง ฝรั่งเศสพลิกล็อก
ครับ
สองพันหก เยอรมันถล่มโชว์
เออ
สองพันสิบ เจ้าภาพแอฟริกาใต้ไม่ชนะ
เออ
แล้วก็ล่าสุดบราซิลถึงจะชนะ สามหนึ่ง แต่ก็ต้องบอกว่าหืดจับเหมือนกัน
เออเอาคุณทายผลดีกว่า
คืนนี้ใช่ไหม
คุณว่ายังไง
รัสเซียกับซาอุดิอาระเบียผมเชื่อในนักเตะเก่าเชลซีของผมครับ
เออ ครับ
ยูริเชียคอฟ
ก็ยังมีนะ
ยังติดอยู่อะ
<laughs> ก็ยัง โอ้
โกก็เก่งครับ
เออ
อิกอร์อากินเฟเยฟ
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วห้าสิบยัง
โอ้ยยัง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 เทพเกม เอฟ เอ็มนะคนนี้ถ้าให้ผมเดาอะผมว่ารัสเซียด้วยการที่เขาเป็นเจ้าภาพ
<laughs> เออเออ เออ
แล้วก็มีเรื่องของศีลอด
เออ
ผมว่ารัสเซียชนะซาอุดิอาระเบีย สองศูนย์ แล้วกันนะ
เออผมให้เสมอดีกว่า
เออ เสมอเลยเหรอ
เสมอผมว่าโหซาอุเนี่ยเขาเต็มที่นะแล้ว
ครับ
มันเกมมันประเดิมประเดิมสนามอะประเดิม
อืมอืมอืม
World Cup มันต้องมีความสำคัญมันต้องมีแรงกระตุ้นมีแบบอะไรที่มันมีความพิเศษอะ
ครับ อ๋อ แต่มันมีเรื่องดราม่าด้วยนะรัสเซียเนาะ
เออใช่ใช่ใช่กระจิกกระใจอาจจะแบบโอ้โหยังไม่แบบพร้อมที่จะแข่งหรือเปล่า
เออ เออ
ไหนจะเรื่องสารกระตุ้นอีกอย่าอย่าลืมนะผมให้เสมอกันสองสองแล้วกัน
ครับครับ สองสองเลย
เออผมให้สกอร์สูงไว้ก่อน
คือเอาแบบว่าเปิดหัวฟุตบอลโลกสองพันสิบแปด
ยิงกันเยอะเลย
เอาให้ยิงถล่มทลาย
เออให้มันมีจุดโทษมาด้วยวันเนี้ย
จริงเหรอ
เออ
งั้นขอแบบครบเซตได้ไหม
เออ
เอามี
จุด
ใบแดง
เออ
จุดโทษ
ฟรีคิก
เออ
นะเตะมุมเข้า
เอาทุกอย่างอะเอาทุกอย่างอะเออนะ
นะครับเอาปิดท้ายคอมเมนต์กันนิดนึง
นี่มีคนบอกว่าคุณปีเตอร์โบ๊ทนะครับชุดเหมือนอยู่บ้านกริฟฟินดอร์เลยครับ
เออ <laughs> เฮ้ย
แฮร์รี่พอตเตอร์
ขอหมวกเลย
แฮร์รี่พอตเตอร์อวดาเคดาฟราเออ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 
เออเออเออ นี่มี เอฟ ซี เรามาหลายคน
ครับ
นะครับ
นี่คุณเท่งบ้านทุ่งแฟนลิเวอร์พูลครับบอกซาอุชนะ สามหนึ่ง เออ
เฮ้ยเฮ้ยได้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 
ไม่แน่ไม่แน่นะ
ได้เออบอกว่าคนคนลามาเซียนี่พูดไทยชัดจัง <laughs> ผมอยู่ผมอยู่ไทยมาหลายปีแล้ว
เออ <laughs> ไทยมาหลายปีแล้วเออเออ
เอออยู่มาประมาณยี่สิบห้าปีแล้ว
ดีครับดีนะครับมีคนบอกว่าคุณโบ๊ทเหมือนหลวงพ่อเลย
เออ นะครับ <laughs> คุณเท่งบอกว่าขวัญเวลานี้จริงจังก็พูดมีสาระดีเหมือนกัน
คือ
สปอนเซอร์บอกมา
เออเราเป็นคนดี
บอกว่าไร้สาระไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
เออเวลามึงน้อยสิบนาที
คือต้องบอกเลยว่าเราเอาให้กระชับและครบถ้วนทุกสาระเออ
ถูกต้องนี่นะครับคุณกิฟต์ถามว่าจัดลีกแฟนตาซีไหมครับคุณขวัญเดี๋ยวมี เดี๋ยวมีเราติดตามวันนี้สิบ
จัด เออเออเออ
สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเที่ยงครึ่งหน้าเพจ
ครับ
Siamsport ของเรา
อ่าฮะ
จะมีไลฟ์สดนะครับที่เอา pattern มาจากเพจ อีเลฟเว่น
อ่า
เพจสิบเอ็ดนะครับจะเป็นทีมงานของเรานะวันนี้จะนำโดยคุณยักษ์ดอยแดง
ครับ จัดไป คุณยักษ์ดอยแดง
อ่านะครับเดี๋ยวเราจะแจกรหัสลีกในนั้นนี่แหละ
เออ รหัสลีก ผมเต็งแชมป์อยู่แล้วแข่งแฟนตาซียังไม่จัดผมแค่ห้านาทีก็สบาย
จัดทีมยังไง เออ
เออ
นะครับอ่ะนี่เป็นทั้งหมดของ LEO Top Talk by Siamsport นะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุน
จับ
Leo ด้วยนะครับ
อ่า
Leo ร่วมทัพบัฟมันนะวันพรุ่งนี้ประเด็นไหนติดตามกันเก้านาฬิกาตรงนะครับเข้าประมาณ
อ่า เก้าโมง ใช่ครับ
แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
คือเข้ามาเรียกน้ำย่อยก่อน
เออนะครับเข้ามาพูดอะไรไร้สาระก่อนก่อนที่จะเข้าเรื่องของความมีสาระนะครับขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมกันนะครับแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆแชร์ด้วย
เออ ครับ จัดไป
นะครับฝากเอาไว้เราจะมีแบบนี้ยาวสามสิบวันน่ะ
จันจบบอลโลกเลย
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนแม่งแล้วเออนะครับฝากเอาไว้ด้วยวันนี้ผมแล้วก็คุณปีเตอร์โบ๊ทลาไปก่อนสวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ